ในงานศพที่เงียบงัน ทุกคนต่างก้มหน้าด้วยความเศร้า แต่ทันใดนั้น ผ้าขาวที่คลุมร่างผู้ตายกลับขยับ เสียงร้องแผ่วเบาของเด็กทารกดังขึ้นจากในโลงศพ ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นรอดชีวิตหรือกลับมาพร้อมใครบางคน เรื่องราวสุดสะพรึงนี้ จะทำให้คุณไม่กล้าปิดตาแม้แต่วินาทีเดียว ท้องฟ้าสีเทาหม่นปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆในยามเช้า ลมเย็นพัดผ่านกลิ่นควันธูปลอยคลุ้งทั่วลานวัด เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังสะท้อนอยู่ในโถงศาลา ผู้คนแต่งกายด้วยชุดดำยืนเรียงรายรอบโลงศพอย่างสงบ ภายในโลงนั้น เป็นร่างของหญิงสาวที่เสียชีวิตขณะคลอดลูก ทุกคนต่างพากันเศร้าโศก โดยไม่ทันสังเกตว่ามีสิ่งหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผ้าขาว เสียงสะอื้นของแม่ชราดังแผ่ว เธอเดินเข้าไปใกล้โลง มือที่สั่นเทายกขึ้นสัมผัสผ้าคลุมหน้าผู้ตาย ทันใดนั้น ผ้าขยับเบาๆราวกับมีลมพัดจากภายใน ผู้คนรอบข้างเริ่มมองหน้ากัน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทีละน้อย เห็นไหม ผ้ามันขยับ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูให้แน่ชัด หัวหน้าพิธีสวดหยุดอ่านบทมนต์ ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งศาลา ทุกสายตาจับจ้องไปยังโลงศพ เพียงชั่วอึดใจ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างใน เป็นเสียงคล้ายเด็กทานกล้องเบาๆ เสียงนั้นสั่นไหวและอ่อนแรง แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้ทุกคนแข็งค้าง หญิงชราทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความตกตะลึง ชายหนุ่มสองคนรีบเข้าไปเปิดฝาโลง แสงจากเทียนส่องเข้ามาภายใน ท่ามกลางความเงียบและความกลัว บางสิ่งกำลังกระดิกเบาๆใต้ผ้าขาวนั้น เสียงหายใจแผ่วดังขึ้น ทุกคนมองด้วยหัวใจเต้นแรง มือหนึ่งเล็กๆโผล่ออกมาจากรอยผ้า นิ้วเล็กๆขยับช้าๆราวกับเรียกหาใครบางคน เสียงร้องดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม อบอวลไปทั่วทั้งศาลา จนไม่มีใครแน่ใจอีกต่อไปว่า สิ่งที่อยู่ในโลงนั้นเป็นเพียงทารกที่รอดชีวิต หรือเป็นบางสิ่งที่กลับมาพร้อมกับแม่ของมัน เสียงลมหายใจแผ่วเบาแทรกผ่านบรรยากาศอึมครึมในศาลา เทียนที่ตั้งอยู่รอบโลงเริ่มสั่นไหวเหมือนถูกแรงลมที่มองไม่เห็นพัดผ่าน กลิ่นควันธูปเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนผู้คนเริ่มรู้สึกอึดอัด บางคนยกมือไหว้บางคนถอยหลังออกห่างโดยไม่รู้ตัว หญิงชราผู้เป็นแม่ของผู้ตาย ค่อยๆยื่นมือไปยังทารกที่ขยับอยู่ใต้ผ้าขาว เสียงของเธอสั่นพร่า ลูกของแม่ลูกยังอยู่ใช่ไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงทานกล้องเบาๆคล้ายตอบรับ ชายหนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจรวบรวมความกล้า ค่อยๆดึงผ้าขาวออกจากร่างภายใน ทันทีที่ผ้าคลี่ออก เสียงอุทานของผู้คนก็ดังขึ้นพร้อมกัน ดวงตาของหญิงสาวผู้ตายเปิดกว้าง นิ่งจ้องขึ้นไปบนเพดาน ใบหน้าซีดขาวของเธอแสดงรอยยิ้มบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ ทารกตัวน้อยนอนอยู่บนอกของเธอ ขยับแขนขาเบาๆราวกับยังอยู่ในครรภ์เลือดแห้งติดอยู่รอบตัว แต่ดวงตาของทารกนั้นเปิดอยู่ มองไปรอบๆอย่างมีสติ เสียงกระซิบดังขึ้นจากหลังศาลา เธอกลับมาพร้อมลูก หรือว่ายังไม่ไปจากที่นี่ หัวหน้าพิธีรีบสวดบทมนต์ต่อ เสียงสวดดังขึ้นแข่งกับเสียงร้องของทารก เปลวเทียนลุกโชนแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ลมเย็นจัดพัดหมุนรอบศาลาเหมือนมีแรงบางอย่างควบคุม หญิงชราทรุดตัวลง เธอยื่นมือไปอุ้มหลานน้อยขึ้นมากอดแน่น ทารกเงียบลงทันทีที่สัมผัสอกของยาย แต่ในขณะเดียวกัน ดวงตาของร่างผู้ตายกระพริบหนึ่งครั้งช้าและชัดเจน เสียงกรีดร้องดังสนั่น ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีออกจากศาลา มีเพียงหญิงชราและทารกในอ้อมแขนที่ยังอยู่ตรงนั้น หัวหน้าพิธีหยุดสวดทันทีเมื่อเห็นเงาดำแผ่วผ่านหลังโลง เหมือนมีใครบางคนลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ เงานั้นสูงโปร่ง เคลื่อนไหวเหมือนคนกำลังเดินออกจากความมืด แต่ไม่มีเสียงฝีเท้า หญิงชราเงยหน้ามอง น้ำตาไหลพรากเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย ลูกสาวของเธอยืนอยู่ตรงหน้า ผมยาวของหญิงสาวเปียกชื้นแนบแก้ม ริมฝีปากซีดขาวสั่นไหวราวกับอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา เธอมองทารกในอ้อมแขนของแม่ ยื่นมือออกมาช้าๆ หญิงชราเริ่มร้องไห้ อย่าลูกต้องไปแล้วให้แม่ดูแลเขาเถอะ มือเย็นเฉียบของหญิงสาวหยุดกลางอากาศ นิ่งค้างอยู่อย่างนั้น ก่อนจะลดลงช้าๆ เทียนทุกเล่มดับพร้อมกันในชั่วขณะเดียว ความมืดเข้าปกคลุมทั่วศาลา มีเพียงเสียงทารกหัวเราะเบาๆดังขึ้นแทนเสียงร้องไห้เมื่อครู่ หัวหน้าพิธีตัวสั่น เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ฝากลูกของฉันด้วย และเมื่อแสงเทียนดวงแรกถูกจุดขึ้นใหม่ ร่างของหญิงสาวก็หายไป เหลือเพียงผ้าขาวที่เปียกน้ำตา กับทารกตัวน้อยที่หลับสนิทในอ้อมอกของยาย แต่ในคืนนั้นเอง เมื่อทุกคนกลับบ้าน เสียงร้องของทารกดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากในบ้านของหญิงชรา พร้อมกับเสียงกล่อมเด็กที่ไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะร้องได้ เสียงกล่อมเด็กนั้นนุ่มนวล แต่แฝงความเศร้าอย่างลึกซึ้ง หญิงชรานั่งนิ่งอยู่หน้าห้อง ในอ้อมแขนของเธอ ทารกตัวน้อยหลับตาพริ้ม รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้าไร้เดียงสา แต่เสียงกล่อมยังคงดังต่อเนื่อง แม้ปากของหญิงชราจะปิดสนิท ต้นเสียงไม่ได้มาจากเธอ ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ม่านบางพลิ้วไหวอย่างช้าๆ แสงเทียนสั่นระริก เงาของหญิงสาวรูปร่างคล้ายลูกสาวของเธอ สะท้อนอยู่บนผนังห้อง กำลังโยกเปลที่ไม่มีใครแตะต้อง หญิงชราใจเต้นแรง เธอพยายามลุกขึ้น แต่ขากลับแข็งราวกับไร้เรี่ยวแรง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แม่ อย่ากลัวเลยฉันแค่มาดูลูก น้ำตาไหลพรากลงบนแก้มของหญิงชรา เธอก้มหน้าร้องไห้ ลูกต้องไปสู่สุคติแล้วนะอย่ากลับมาอีกเลย เสียงกระซิบเงียบไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทารกในอ้อมอก ทันใดนั้น ทารกสะดุ้ง ดวงตาเล็กๆเปิดขึ้นช้าๆ จ้องมองไปยังมุมห้องที่มืดสนิท ใบหน้าของมันนิ่ง ก่อนจะยกมือเล็กๆขึ้นชี้ไปข้างหน้า หญิงชราหันไปตามสายตา ในเงามืดนั้น เธอเห็นรูปร่างของหญิงสาว ยืนอุ้มบางสิ่งอยู่ในอ้อมแขน ร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เท้าไม่แตะพื้นแต่ลอยเบาเหนือพื้นไม้เก่า เสียงไม้พื้นลั่นเบาๆตามแรงที่ไม่มีใครมองเห็น กลิ่นหอมของดอกมะลิเริ่มอบอวลทั่วห้อง กลิ่นเดียวกับที่หญิงสาวเคยชอบในตอนยังมีชีวิต หญิงชรารู้ทันทีว่าใครมา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอกลั้นหายใจเมื่อเห็นเงานั้นค่อยๆยื่นมือออกมา มือซีดขาวแตะลงบนศีรษะของทารกเบาๆ ทารกยิ้มและหัวเราะออกมาเสียงใส ดวงตาของหญิงสาวฉายแสงอบอุ่น แต่มีบางอย่างในแววตานั้นที่ทำให้หญิงชราขนลุกซู่ เธอพูดเบาๆลูกอย่าพาเขาไป หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ ฉันเพียงมาหาไม่ได้พาใครไป เสียงของเธอนุ่มแต่เย็นเยียบเหมือนสายลมกลางคืน หญิงชราสะอื้น มือของหญิงสาวแตะที่แก้มของแม่ แม่ขอบคุณที่ดูแลเขาแทนฉัน คำพูดสุดท้ายแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน เงาร่างนั้นค่อยๆเลือนหาย กลิ่นดอกมะลิจางลงช้าๆ แสงเทียนดับลงอีกครั้ง ทารกหลับตาแน่นิ่ง ห้องกลับเข้าสู่ความมืดสนิท หญิงชรานั่งอยู่ตรงนั้น หัวใจยังสั่นระรัวไม่หยุด แต่ก่อนที่เธอจะได้ลุกขึ้น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากนอกบ้าน ดังทีละก้าว ช้าและมั่นคง เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนรอบบ้าน หญิงชราเงี่ยหูฟัง หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกที เธออุ้มทารกแน่น เสียงฝีเท้าหยุดตรงหน้าประตู เงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอก ก่อนประตูจะสั่นเบาๆ เสียงเคาะดังขึ้น หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หญิงชรากลั้นหายใจ ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น รุ่งเช้า ประตูบ้านเปิดออกเอง หญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ อุ้มทารกหลับอยู่ในอ้อมแขน แต่ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับไร้ชีวิต และที่มุมห้อง มีกลีบดอกมะลิร่วงเรียงรายเต็มพื้น เหมือนใครเพิ่งเดินผ่านออกไป แสงอาทิตย์อ่อนในยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง กระทบกับกลีบดอกมะลิที่เกลื่อนพื้น กลิ่นหอมจางๆยังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ ทุกอย่างเงียบสงัดจนแม้แต่เสียงนกก็ไม่กล้าขานรับ หญิงชรานั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น แขนของเธอยังกอดทารกไว้แน่น ดวงตาเบิกกว้างจ้องตรงไปข้างหน้าโดยไม่กระพริบ ไม่มีใครรู้ว่าเธอสิ้นลมหายใจตั้งแต่เมื่อไหร่ ทารกน้อยในอ้อมแขนยังคงหลับสนิท ใบหน้าเรียบสงบ ริมฝีปากคลี่ยิ้มเล็กน้อย แต่เมื่อมีชาวบ้านคนแรกเข้ามาในบ้าน เสียงร้องของทารกก็ดังขึ้นทันที เสียงนั้นไม่ใช่เสียงร้องไห้ธรรมดา แต่มันสั่นสะเทือน แหลมสูงจนทำให้ทุกคนขนลุก ชาวบ้านรีบพาทั้งคู่ไปยังวัดเพื่อแจ้งหลวงตา หลวงตาเป็นพระชราผู้มีชื่อเสียงเรื่องวิชาอาคม ท่านเดินเข้าไปดูศพหญิงชราด้วยใบหน้าสงบนิ่ง มือของท่านลูบคางคราวเบาๆก่อนเอ่ยเสียงเรียด เธอไม่ได้ตายเพราะชรา มีบางสิ่งมาจากอีกฝั่งหนึ่ง ชาวบ้านต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น หลวงตาเดินไปดูทารก ทันทีที่ท่านมองเข้าไปในดวงตาเล็กๆคู่นั้น ท่านก็ชะงัก แววตาของเด็กไม่ได้เหมือนทารกทั่วไป มันนิ่งและรู้ตัวเกินวัย เด็กคนนี้ไม่ใช่เพียงลูกของผู้ตาย เสียงหลวงตาสั่น แต่วิญญาณของแม่อยู่ในตัวเขา คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในศาลาตกใจ บางคนยกมือไหว้ บางคนถอยหลังออกห่างด้วยความกลัว หญิงคนหนึ่งร้องให้ออกมาทันที แล้วเราจะทำยังไงดีเต้าขหลวงตา หลวงตาหลับตา เริ่มสวดมนต์บทเก่าที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เสียงสวดนั้นต่ำลึกราวกับมาจากใต้พื้นดิน เทียนในศาลาพลันสั่นระริก เงาของทุกคนโยกไหวไปมาตามแสง ทันใดนั้น ทารกหัวเราะขึ้น เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนจนหลวงตาหยุดสวด ท่านลืมตา เห็นว่าดวงตาของเด็กเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เหมือนหมอกหนาในวันฝนตก หลวงตายื่นมือออกไป แต่ทันทีที่ปลายนิ้วของท่านแตะหน้าผากของเด็ก ภาพหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวของท่าน หญิงสาวในชุดขาว ยืนอุ้มลูกอยู่หน้าศาลา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เสียงเธอดังขึ้นในหัวของหลวงตา ฉันแค่ไม่อยากจากลูกไป เมื่อภาพนั้นจางหาย หลวงตาหายใจแรง เหงื่อไหลท่วมใบหน้า ท่านพึมพำกับชาวบ้าน เราต้องทำพิธีคืนวิญญาณ คืนนี้ ค่ำวันนั้น ลานวัดถูกปูด้วยผ้าขาว เทียนสามสิบหกเล่มถูกจุดเรียงรอบวงกลมกลางลาน ทารกถูกวางไว้ตรงกลาง หลวงตานั่งขัดสมาธิถือสายสิญจน์ไว้แน่น เสียงสวดเริ่มขึ้นอีกครั้ง ดังก้องไปทั่วลานวัดที่มืดสนิท แต่ไม่นาน ลมเย็นจัดก็พัดเข้ามา เปลวเทียนเริ่มดับทีละเล่ม และท่ามกลางความมืด เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นตรงกลางวง หญิงสาวในชุดขาว ผมยาวสยายเปียกน้ำ ยืนอยู่ข้างทารก ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและรักอันลึกซึ้ง หลวงตาเอ่ยเสียงดัง เจ้าต้องปล่อยวางลูกของเจ้ายังอยู่แต่เจ้าต้องไป น้ำตาของหญิงสาวไหลอาบแก้ม เธอมองลูกน้อยเป็นครั้งสุดท้าย ยื่นมือออกมาแตะศีรษะของเด็กเบาๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงสั่น แม่จะอยู่ในใจเจ้าเสมอ เมื่อคำพูดนั้นจบลง แสงเทียนทั้งหมดดับลงพร้อมกัน ความเงียบเข้าปกคลุม เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านต้นโพข้างวัด ทารกเริ่มร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นอ่อนโยนและอบอุ่น ดวงตากลับเป็นสีดำสนิทดังเดิม หลวงตาลืมตา ถอนหายใจยาว เธอไปแล้ว แต่เมื่อทุกคนเริ่มเก็บของ ชาวบ้านหญิงคนหนึ่งสังเกตเห็นบางอย่าง บนผ้าขาวที่วางใต้ตัวทารก มีกลีบดอกมะลิสดใหม่ เรียงเป็นรูปหัวใจอย่างงดงาม และในยามค่ำคืนถัดมา เมื่อสายลมพัดผ่านบ้านของหญิงชรา เสียงกล่อมเด็กก็ยังคงดังแผ่วเบา ลอยมาตามลม อบอุ่นแต่เศร้าสร้อย ราวกับแม่คนหนึ่งยังคงเฝ้าดูลูกอยู่ไม่ไกลเลย คืนสุดท้ายของเดือนนั้น หมู่บ้านกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ลมอ่อนพัดผ่านทุ่งข้าวที่กำลังออกรวง แสงจันทร์นวลส่องลงบนหลังคาบ้านไม้หลังเก่า บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่ของหญิงชราและลูกสาวของเธอ ภายในบ้าน ทารกน้อยนอนหลับอยู่ในเปลไม้ไผ่ เสียงหายใจเบาๆดังเป็นจังหวะ ข้างๆเปลมีหลวงตาวางสายสิญจน์เส้นเล็กไว้เพื่อปกป้อง และถ้วยน้ำมนต์ที่ยังมีหยดน้ำสะท้อนแสงจันทร์ หลวงตานั่งเงียบอยู่ตรงประตู สายตาท่านมองเด็กน้อยด้วยความสงสาร ทุกชีวิตมีทางของมัน ท่านพูดเบาๆเหมือนกับกล่าวกับลม คืนนั้นลมเย็นพัดอ่อน กลิ่นดอกมะลิหอมหม้อบอนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เย็นเยียบเหมือนก่อน หากอบอุ่นและอ่อนโยนอย่างน่าประหลาด เปลไม้ไผ่ขยับเบาๆราวกับมีมือใดโยกให้ เสียงกล่อมเด็กดังขึ้นอีกหนหนึ่ง ทว่าคราวนี้ไม่แฝงความเศร้า มีเพียงความรักที่บริสุทธิ์และความสงบเงียบของคืนเดือนเพ็ญ หลวงตายกมือไหว้เบาๆ ขอให้เจ้าพบแสงสว่างในภพหน้า เปลวเทียนในบ้านสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนดับลงอย่างนุ่มนวล รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่าทารกน้อยยังคงหลับสนิท แก้มแดงปลั่งดวงตายังปิด แต่ที่ข้างหมอน มีกลีบดอกมะลิขาววางอยู่เพียงหนึ่งดอก กลีบนั้นสดใหม่ มีกลิ่นหอมราวกับเพิ่งถูกเด็ดจากต้น ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่ทุกคนต่างเงียบ แล้วก้มศีรษะให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงกล่อมเด็กยามค่ำอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านทุ่งมะลิข้างวัด ผู้คนจะได้กลิ่นหอมจางๆ อบอวลเหมือนเสียงกระซิบจากใครบางคน แม่อยู่ตรงนี้เสมอ เรื่องราวของหญิงสาวผู้ตายในวันคลอด กลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน เล่าขานต่อจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่เรื่องของความน่ากลัว แต่คือเรื่องของความรักที่ไม่มีวันดับสูญ แม้ความตายก็ไม่อาจพรากมันไปได้เลย